สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยๆครับ วันนี้พบกับรูปหล่อโบราณหลังพัดยศรุ่นบารมีแรงครูครับ ของพ่อท่านอิ่มปัญญาวุฒโธวัดทุ่งนาใหม่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ก็พ่อท่านอิ่มเนี่ยเป็นหลานแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์เลยรุ่นนี้ก็เป็นรูปหล่อโบราณแบบโอ้โหพิเศษพิเศษเลยวันนี้ก็มีตัวอย่างทั้งนวะตะกรุดเงิน3ดอกและสำริดดินไทยครับมาดูกันเลยโอ้โหนวะนะโอ้โหเอาละนวะมาสอซูมดูความสวยครับกับรูปหล่อโบราณนะครับโอ้โหนี่ครับเขียนว่าพ่อท่านอิ่มนะครับโอ้โหความคมชัดโอ้โหตะกรุดเงิน3ดอกมีสิ้นเกษาโอ้โหอะไรมากมายเลยไหมครับมีจีวรอีกด้านหลังครับโอ้โหนี่เลขโค้ดอยู่ฐานโอ้โหเลขโค้ด2หลักเลยนะนวะผมโอ้โหหมายเลข72ครับนวะผมเอาแล้วไงนี่มีโค้ดอยู่ตรงนี้มีโค้ดตรงนี้อีกโอ้โหโค้ดเพียบเลยนะครับนี่ใครเช่าหาบูชาตอนนี้ก็สามารถเช่าหาบูชาได้อยู่นะกับรูปหล่อโบราณผัดยศนะครับเดี๋ยวผมขอดูเนื้อสำริดดินไทยต่อเลยนะสำริดดินไทยจะเป็นยังไงครับโอ้โหก็มีคราบเบ้าคราบดินอยู่นะครับแล้วโอ้โหตะกรุดเงิน2ดอกครับอันนี้ตะกรุดเงิน2ดอกแต่ไม่มีเกษานะแต่เนื้อนวะมีเกษาเต็มๆเลยนะนี่ครับหมายเลข285ครับมาเดี๋ยวเราไปดูจำนวนการจัดสร้างกันก่อนครับรุ่นนี้โอ้โหความสวยถือว่าโอเคเลยนะครับเดี๋ยวไปดูจำนวนการจัดสร้างกันจำนวนการจัดสร้างของรุ่นนี้นะครับโอ้โหนี่ครับนี่หลังพัดยศบารมีแรงครู105ปีครับนี่ครับใบรายการนะใบรายการรุ่นนี้นะครับมีทั้งเนื้อทองคำเนื้อเงินตะกรุดทองคำด้วยราคาจองก็อะไรครับเนี่ย 1,800 บาทโอ้โหเหรียญหล่อเจ้าสัวก็มีนะแต่รุ่นนี้หลักๆก็จะเป็นนี่ครับเนื้อนวะตะกรุดเงิน3ดอกที่เราเปิดเมื่อกี้จำนวนการจัดสร้าง299องค์นะครับราคาจอง450แบ็คโรเดียมก็มีนะแล้วก็สำริดดินไทยเมื่อกี้ก็จัดสร้าง499องค์ครับราคาจอง200ครับทองแดงเถื่อน599ฉนวนลมดำฉนวนโบราณก็599ครับราคาจอง150บาทแล้วก็มีเหรียญหล่อเจ้าสัวเนื้อทองทิพย์นี่จัดสร้าง999องค์ครับเป็นแจกศูนย์จองครับเป็นแจกศูนย์โอ้โหนี่จำนวนการจัดสร้างนะรุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาผมก็ว่าเป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่งรุ่นที่สวยของ พ่อท่านอิ่มเลยนะครับ โอ้โหสวยๆจริงๆครับใครสนใจบูชาวัตถุมงคลก็ติดต่อที่เฟซเอ็มสายบุญได้เลยสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญครับมีโชคมีลาภสวัสดีครับ